เจริญธรรมของเราทุกๆคนนะ ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ย เราคิดว่า เราสามารถ ด่าว่าคนให้เขาเจ็บใจอย่างแรงกล้านะ หรือว่าเรามาสามารถด่าตัวเองด่ากิเลสของเราเองอย่างแรงกล้า เลือกข้อไหนกอขอ เลือกขอนะไม่ใช่ไปด่าคนอื่นให้เขาเจ็บใจอย่างแรงกล้านะ เดี๋ยวก็เป็นแม่ไก่เป็นแมวกันไม่รู้กี่กี่ชาตินะถ้าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเราด่ามันมีความแรงกล้าคือมองเห็นข้อบกพร่องของตัวเองเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นความประสงค์ที่ พ่อครูบอกว่าควรจะมีความแรงกล้าในการที่จะเห็นข้อบกพร่องของเรา อาตมาเห็นภาพใน เฟซบุ๊ก เมื่อกี้จะเอาขึ้นไปมันไม่ได้มันไม่ชำนาญเขามีภาพแล้วเขาเขียนใต้ภาพบอกว่า อันตรายชิดสิ่งที่อันตรายสุดของคนก็คือว่า ไม่มีใครบอกคุณได้ นะ คือไม่มีใครจะบอกให้คุณรู้ได้ว่าคุณ บกพร่องอะไรเนี่ยจุดนี้คืออันตรายที่สุดของคนนะ อาตมาก็ทบทวนว่า นักปฏิบัติธรรมประเภทไหนที่ ไม่มีใครสามารถ บอกให้รู้ตัวว่า เรามีข้อบกพร่องเนี่ยนะ หนึ่งนักปฏิบัติธรรมประเภทสาย สายอินนะนะ สายศิลปินเดี่ยว สายที่เรียกว่าพอ อินหรือว่าองค์ลงกับเรื่องอะไรแล้วเนี่ย เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นะคือต้องไปให้ได้อย่างที่นั่นแหละ บางทีพระครูใช้ศัพท์ว่า คนพวกนี้เป็นพวกตับเดียวนะแต่นี่เป็นภาษาโบราณก็เรียกคนตับเดียวนะ แปลว่ายังไงก็ไม่รู้แหละเขาเรียกแต่พ่อครูบอกคนตับเดียว คนเรามีกี่ตับอ่ะ
คือ คนพวกนี้ ทำอะไรแล้วก็ไม่ฟังอีลาไข่ลมครับ
เอ่อตับเดียวยัง
เต็มที่ ครับ
คนเราควรจะมีสองตับหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกัน แต่พ่อครูก็เรียกว่าคนตับเดียวไม่ฟังยีลาค่ายีลมนะเนี่ยคือ งั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะ ในการปฏิบัติธรรมก็คือเราต้องระวังอย่าอินนะ พออินแล้วเนี่ยมันจะ ไม่ฟังยีลาค่ายีลมอย่างที่ว่าแหละ มันจะเป็นตัวข้อที่ท่านด่วนมาอ่านว่าที่ทุกข์อยู่เพราะว่า ทำเดียวๆไปเงี้ยยังไงอัตตาก็ต้องเหลือแน่นอนอยู่แล้วล่ะจะต้องให้เป็นอย่างที่ฉันคิดฉันต้องการนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นนักปฏิบัติธรรมที่อยู่ในจุดอันตรายนะ ถ้า ถ้าไม่ได้ อินเนี่ยมันก็เหมือนไม่มีแรงทำอะไรเลยไปทำตามคนอื่นเหมือนไม่มีแรงทำ แต่ถ้ารู้สึกว่าโอ้โห มีอินขึ้นมานี่ นะเคยมีพวกเรานะอยู่ที่ปฐมโศกอะ เอ่อภูเขาเนี่ยเขาขนหิน เอาขึ้นไปไว้บนน้ำตกอะนะ สุดท้ายแล้วที่ประชุมของชุมชนเห็นว่าไม่ควรจะเอาไปให้เอาลงมา ตอนเอาลงมาเนี่ยตอนเอาขึ้นไปขึ้นไปคนเดียวตอนเอาลงมาต้องเอาคนทั้งชุมชนไปเอาลงนะ คือโอ้โหอินมากขนไปได้นะแต่เอาลงมาไม่มีแรงที่เอาลงมาแล้วนะ ก็คือทำอะไรเนี่ย ต้องระวัง อย่าให้อินนะ ทำไปทำไปกับหมู่สัมผัสกันไป อันนี้ถ้าคนที่กำลังอินเนี่ย ก็อยู่ในจุดอันตรายที่ใครๆก็ไม่สามารถสื่อบอกเราได้ อันที่สองก็คือ ทำแบบพลีชีพเลยนะ ความจริงทำแบบพลีชีพนี่ก็ดีอะ แต่ว่าทำงานจนเรียกว่ารอวันจะไปส่งโรงพยาบาลกันเมื่อไหร่นะ นี่ก็ไม่ดีเหมือนกันแหละเสียค่าพยาบาลโดนตมาโหดร้ายอย่างเลยนะ เขาทำงานพูดไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอกแต่ว่า พูดแซวเฉยๆนะป่วยมันก็ต้องรักษาด้วยแต่พูดเฉยๆว่า มันมันไม่อาตมาไม่อยากให้พวกเราต้องอยู่ในสภาพทำงานแล้วก็รอวันเอาไปส่งโรงพยาบาลนะนะรอวัน อะไรล่ะ รอวันเอาไปล้างไตรอวันเอาไป รักษาโรคนั้นโรคนี้เพื่อมันก็มองกันออกอะทำอย่างเงี้ย ไม่รอดหรอกเดี๋ยวก็ ต้องไปอย่างนั้นน่ะต้องไปโรงพยาบาลนั่นแหละนะ คือ มันใจพลังงานหมดอะวันคืนวันคืนเหมือนกับพวกเราอยู่ฐานพาณิชย์น่ะนะที่ไหนก็ได้ก็แล้วแต่แหละ พอบอกให้มีพักบ้างเนี่ย พวกนี้เขาจะมาพูดให้สมณะฟังเลยว่า ถ้าพักงานแล้ว แล้วถ้ามาอยู่วัดแล้วจะให้ทำอะไรล่ะนะคือมาอยู่วัดแล้วไปไม่เป็นเลยนะ เออถ้าอยู่ข้างนอกนี่โอ้โหค้าขาย นะขายเพลินเลยนะแต่พอบอกให้อยู่ร้านบ้างมาฟังธรรมบ้าง พอมาอยู่วัดจริงๆไปไม่เป็นนะอันนี้ทำงานเพื่อรอวันตายขออภัยมันเหมือนแช่ง <laughs> คือ มันมันคือมันทำจนสุดแรงเกิดอะ งั้นเมื่อทำจนสุดแรงเกิดเนี่ยมันก็ไม่มีกำลังที่จะมาทบทวนมารับฟัง มายังขำเลย เอ่อท่านฟ้าไทยชม ที่อุทยานนะว่าอาหารเขาสุขภาพนะเอ่อ เรียกว่าแล้วคนมาซื้อเขาก็ต้องการจืดๆอย่างนั้นด้วยนะ แต่บางคนไปพวกอุทยานไปพูดต่อๆกันท่านฟ้าไทยนี่ติแล้วติอีกพูดอยู่เรื่อยเลยว่าอาหารจืดอะไรเงี้ยไปคนละเรื่องเลย <laughs> คือมันหมดแรงอ่ะอาจจะเสียงจิ้งจกมาก็น่ารำคาญอะไรเงี้ยนะ อะไรเออท่านฟ้าไทยคุยอาตมาท่าน คุยเชิงบวกนะพูดไปเลยว่า ในโรงครัวที่วัดก็ไม่ได้มาตรฐานเท่าอุทยานนะอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็คือ หมดแรงนะหมดแรง ทำงานจนหูหูอื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละนะ คือพูดยังไงก็รู้สึกว่าไม่ถูก อันนี้มันก็มันก็ไม่อยากให้พวกเราเป็นอย่างนั้นนะนะทำงานกันจน เหมือนกับพีชีพ แต่ว่าเอ๊ะพีชีพจะไปทางไหนก็ไม่รู้อะไปเจอพุทธเจ้าหรือเปล่าก็ไม่ใช่เจอพระโพธิสัตว์หรือเปล่าก็ไม่น่าจะเจอนะ มันจะ มันจะทุกข์ทรมานมากเป็นทุกขาปฏิปทา อันนี้ก็ พอทำงานเราทำงานมากจนหมดแรงเนี่ย ใครจะมาติมาบอกมาอะไรนี่ก็ยิ่งขึ้นใหญ่เลยนะ มันไม่มีพลังงานที่จะรับกำลังภายในหมดจ่ายหมด นี่ก็เป็นเคสที่สองกรณีที่สองที่ ทำไปแล้ว แต่ว่าใครๆก็ติไม่ได้นะ กรณีที่สามเนี่ย ทำไปแล้ว โอ้โหทำไปแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆที่พ่อครูใช้คำว่าพระเจ้าแต่อาตมาคิดว่า ในยะของพ่อครูพระเจ้าเนี่ยอาตมาคิดว่าพระเจ้าเนี่ยคือพระเจ้าในตัวเราเนี่ยแหละที่ ที่ทำไปแล้วเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเหมือนกับไปคนไป อะไรมีโลเทพบุตรโลหิตัสไปถามพระพรหม ว่า ดินน้ำลมไฟไม่สามารถตั้งอยู่ที่ไหน นะ ที่ปรินิพพานนั่นแหละ โลหิตเอ่อพระพรหมตอบไม่ได้นะแต่จะบอกว่าตอบไม่ได้ก็อายพวก เทวดาทั้งหลายนะก็บอกว่า เรานี่แหละใหญ่เรานี่แหละเบ้งอะไรเงี้ยเรานี่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้นะ ตอบคนละเรื่องนะ เพราะว่าจะตอบว่าตอบไม่ตอบว่าตอบไม่ได้ก็ไม่ถูกเสียหน้า อันนี้หมายความว่า คนเราพอทำไปแล้ว ก็หลงตัวเองอะนะ หลงตัวเองหลงความยิ่งใหญ่ตัวเองหลงผลงานของตัวเอง ก็มีความเป็นพระเจ้าที่ แตะ แตะก็ไม่ได้ นะแต่แล้วก็บอก ทำได้อย่างฉันหรือเปล่านะอิจฉาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะสวนมา นี่ก็จะเป็นจุดที่ คนที่ อยู่ในจุดอันตราย ที่ไม่มีใครบอกได้นะ อันที่สี่เนี่ย ก็คือทำแล้วค่อยๆสลายความเป็นพระเจ้าของเราสลาย ลดล้างชำระความเป็นพระเจ้านะใช้สูตรพระโพธิสัตว์ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้นะ อันนี้ก็จะจะเรียกว่าอยู่ในจุดที่จะพ้นอันตรายได้ก็เพราะมาจุดตรงนี้นะ อย่างนั้นพวกเราเองมาเดินตามเส้นทางพระโพธิสัตว์เนี่ย พวกเรา หัวใจของเราคือบรรลุธรรมนะบรรลุธรรมด้วยการงาน งั้นการงานที่ทำไปแล้วอยู่ในจุดอันตรายเนี่ยก็เพราะว่าสามจุดแรกอะนะ ต้องเอามา สู่ความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนรับใช้นะอาตมาประทับใจท่านหนักแน่นท่านเล่าให้ฟังท่าน ถามพ่อครูว่าทำไมพ่อครูก่อนนอนตื่นนอนต้องกราบด้วย พ่อครูก็บอกว่าเอ้า เราจะข้าม ข้ามไปโลกนี้ข้ามจักรวาลนี้ได้ต้องทำตัวให้เล็กที่สุดเลยนะถ้าใหญ่แล้วจะไปได้ยังไงนะขนาดพ่อครูก็ยัง ท่านยังเรียกว่าทุกครั้งที่ท่านกราบก็บอกว่าก็ต้องพยายาม นะ สัญญาณสัญญาณนี้ออกไปสู่ภายนอกคือการทำตัวให้เป็นคนเล็กถ้าว่าจริงๆอ่ะ เราดูเหมือนพ่อครูพูดใหญ่ พูดอะไรนะแต่จริงๆแล้ว ถ้าอยู่แล้วเนี่ยจะได้รู้ว่าพ่อครูพูดไปตามลำดับนะเจ้าคณะจังหวัด ศรีมาโคราชอ่ะ เคยมาถามพ่อครูว่า มาเผยแพร่เนี่ยอะไรเผยแพร่บอกเอาธรรมะ เผยแพร่ธรรมะอะไร มรรคผลก็พอมีบ้างมรรคผลได้อะไรโสดาบันผมก็ผ่านแล้ว <laughs> พูดกับเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยนะบอกว่าโสดาบันผมก็ผ่านแล้วจริงๆแล้ว ระดับพ่อครูจะไปพูดทำไมโสดาบันนะแต่พ่อครูเวลาอย่างเงี้ยท่านก็จะตอบน้อยที่สุดต่ำที่สุดนะ อย่างนั้น พวกเราเอง ในวันวิสาขบูชาเนี่ย เราเดินตามพระโพธิสัตว์นะทำตัวเราให้เล็กให้ได้มากเท่าไหร่ ความพ้นทุกข์ก็จะมากเท่านั้นแล้วเราก็จะเป็นผู้พร้อมที่จะรับฟังที่ดีจริงๆแล้วเนี่ย เราอยู่กับคนฉลาดทั้งนั้นเลย ที่เรามาอยู่กันเนี่ยนะเรียกว่าพ่อครูเนี่ยคัดเอาคน ที่ดีที่สุดฉลาดที่สุดเนี่ยมาอยู่รวมกันแล้วมันจะไม่ผิดพลาดเลยเพราะทุกคนเนี่ยพร้อมที่อยากจะบอกเราทุกคนนั่นแหละ นะติดป้ายไปเลยก็ได้เขาจริงๆทุกคนน่ะนะ พร้อมที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนร้านป่ายางนั่นแหละนะแต่เขาไม่กล้าที่จะยุ่งกับเราถ้าเมื่อไหร่ที่เขามั่นใจว่าบอกไปแล้วไม่เสี่ยงไม่เป็นอันตราย เราจะได้ประโยชน์เนี่ยอาตมาคิดว่าเราจะเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ไม่เกิดการผิดพลาดอะไรเลย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอเจริญธรรมทุกๆคน